ไม่ใช่กีฬาอบต.เทนนิส เผยใส่ตีนผีเอาชนะได้ใน 1 นาที ซัดจีน-นี่มันเอเชียนเกมส์นะ จากกรณีน้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาสาวเทควันโดทีมชาติไทย ที่พลิกเอาชนะนักกีฬาจากจีนจาก 0-6 จนสามารถคว้าเหรียญทองในกีฬาเอเชียนเกม ครั้งที่ 19 หางโจวเกม เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาได้สำเร็จ เรียกว่าเป็นการปิดฉากเอเชียนเกมของตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ ตามที่ได้เสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่องแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ 26 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่อง 3 โดยพิธีกรสรยุทธและไบรท์ได้สัมภาษณ์น้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโดสาวทีมชาติไทย พร้อมกับโค้ชเช หรือนายชัดชัยเช ถึงความรู้สึกในช่วงการแข่งขัน แต่กลับเกิดเหตุการณ์เสื้อเกราะชำรุด ทำให้อีกฝ่ายแต้มนำห่าง 23 คะแนน โดยน้องเทนนิสเปิดเผยทำนองว่า ตอนนั้นยอมรับว่าโกรธมากๆ และรู้ถึงความโกรธของทุกคน แต่มันมาจากไหนก็ไม่รู้ รู้สึกโหดร้ายมากๆ มันคือเอเชียนเกมไม่ใช่อบต.หลังเกิดเหตุได้เรียกสมาธิกลับมา มีเวลา 1 นาทีกว่า เลยใส่ตีนผีลงไปเลย สำหรับเรื่องการประท้วงนั้น ทุกคนร่วมกันประท้วง แบบประท้วงกันทั้งสนาม ตรงนี้มันไม่ใช่แล้ว ดังนั้นเหลือเพียง 1 นาทีสุดท้าย จึงได้ใส่สุดจนหมดแรง ถือว่าเป็นการปิดฉากเอเชียนเกมครั้งสุดท้ายของหนู ขอบคุณคนไทยทุกคนที่เชียร์และมีอารมณ์โกรธไม่ยอมแพ้ไปกับพวกเรา ทีมพวกเราขอบคุณมากๆจากใจนะคะ เรายังมีการแข่งอีก 2 วัน เป็นกำลังใจให้ทีมไทยด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก Daily News ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ